สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆนานาทุกคนนะครับ วันนี้ โอ้โหเรา เต็มโต๊ะเลยนะ ครับ อ่าวันนี้ต้อนรับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี น้องใหม่นะครับ วันนี้โอ้โหลุยหมายด้วยกัน ไปด้วยกัน แต่ว่า ไม่ได้ได้ได้ปลาแต่ว่าไม่ได้กินปลานะครับ เพื่อนๆ แต่ว่าไม่กินไก่นะครับ วันนี้ก็อย่าลืมนะฮะวันนี้สองพ่อลูกหลานล้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ มาเจอเจอกัน นะ แล้วก็ จาก เอฟ ซี เนี่ย มา บอกว่าอะไร ลุยเลย เร็ว มากิน
ตักกิน
จัดเลย นะ มื้อนี้อาจจะโอ้เป็นโตเลยเด้อพี่น้องเด้อ พูดนะไก่เป็นโตเลยพี่น้องเด้อ มาฉีกกันเลย
อื้อหือ
นี่ ฉีกกันเลยพี่น้องเอ้ย
จอดเลย
มาขยับขยับมาใกล้ๆเดี๋ยวไอ้พี่น้องเพิ่นบ่เห็น มา โอ้ย แสบคักมือ พูดนะขาพี่น้อง <laughs> ขาบักใหญ่หนึ่ง เออ กินจะได้นี่ มา โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ต้มเป็นโตมื้อนี่ บ่ได้หั่น กูนะ นะพี่น้องอืม ส้นหนาพี่น้องใช่เนาะ มื้อนี้มี เอฟ ซี มากินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> น้องน้องเย่น้องเย่เออชื่อน้องเย่เด้อพี่น้องเด้อน้องเย่ มากินเป็นหมูน้ำมื้อนี้ เออ มามาพี่น้องมา ลุยเลยนี่ ฮะ ลุยมาดินี่เขา
โอ้เยอะ
ข้าวเหนียว มื้อนี้ข้าวเหนียวซื้อเอาเนาะบ่ได้บ่ได้หนึ่งนะพี่น้องเด้อ บ่ได้หนึ่งเพราะว่ามันบ่มีอุปกรณ์ก็เลยซื้อเอาพี่น้องเด้อ เห็นบ่ล่ะนะพี่น้องเขาเห็นเห็นเห็นเฮาบ่ล่ะนะหือ ขยับออกมาหาพ่อเนี่ย สองพ่อลูกละล้านนะครับอย่าลืมนะฮะมีเมนูเด็ดๆแบบนี้ทุกทุกอาทิตย์ดีกว่าเนาะเอาว่าทุกอาทิตย์ดีกว่า มา จำเจียวแซ่บๆเลย
ๆอ่ะปิด
อืม จัดเลยจัดเลย
ข้าวเหนียวครับ
อืม นี่เอา
อื้อหือ
จัดไปรวดจวดๆเลยพี่น้องเอ้ยมามาเนี่ยพ่อให้ ทำให้ น้ำจิ้มอ่ะ เมื่อนี้ ไป ตอนเช้าไปตกปลาพี่น้อง ไปออกไม้ กับน้องกับน้องเองกับน้องเย่ ได้ปลามาสองตัว แต่บอกกินปลา <laughs> มากินไก่อะ อืม จับครับ พักได้มากไม่หลายพี่น้องเลย เนาะ พักซ้ำนี่แหละ มาละอืมได้แล้ว มาละอาทิตย์ที่แล้วหามาละบ่พอ มื้อนี้ได้แล้วพี่น้อง จัดเลยจวด มา มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หืม มาเดี๋ยวกินเผ็ด <laughs> กินเผ็ดบ่ได้เนาะ เอา แซ่บๆเลยจวดๆ โอ้ยหนัง ต้มสองชั่วโมงพี่น้องเลย นะ เพราะว่าไก่เนี่ยต้องต้องใช้เวลาต้ม เนื่องจาก เป็นไก่ที่ว่า หนังมันเหนียวนะ ต้องใส่เวลา ต้มตั้งแต่ ตั้งแต่บ่ายสอง <laughs> จะได้กินทุ่มทุ่มกว่าไหม โบ้ยใช้เวลาคัก ต่อของแซ่บพี่น้อง อืม ของแซ่บต้องใช้เวลานะ
ครับ
มา พี่น้องอย่าว่าจังซั่นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อขอใส่มือเด้อพี่น้องมื้อนี้ ใช้ซ้อนบ่ได้เลย มันใหญ่โพด ก็อย่าลืมนะครับ เช่นเคยเหมือนเดิมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์ให้พวกเรา สองผู้โลกล้านล้านนะฮะ ช่องนี้ช่องเดิม เหมือนเดิม นะครับผมต้องขอขอขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนะครับที่กด ติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้เรานะขอบคุณ นะครับขอบคุณทุกทุกคนเพื่อนๆ ที่น่ารัก นะครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีน้องนี่แหละมีน้องเยนะครับ
กัมพูชาครับ
ครับ อ่าน้องเขา เป็นกัมพูชานะครับน่ารัก นะครับน่ารักทุกคน ส่วนมากเนี่ยเพื่อนผมเนี่ย บอกไว้ก่อนนะครับเพื่อนผมเนี่ยเป็นคนกัมพูชานะครับ แล้วก็ ส่วนคลิปหน้านะฮะ มีเมนูอะไรเด็ดๆแน่นอนอันนี้เป็นน้ำซุปนะพี่น้องน้ำซุป แซ่บ แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีพี่น้อง เผ็ดเข็มทอง แซ่บแซ่บบอกเลย แซ่บบ่ เขาเห็นหมดแล้วนะ ขยับมาใกล้ๆอ่ะไอ้พอเนี่ย อืม นี่พ่อฉีกให้ บ้าเว้ยอ่ะอ่ะ จวดๆเลยนี่ แซ่บเนาะแซ่บ เมื่อนี้ ได้ปลามาสองตัวเลยพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ แต่หาบ่ได้กินปลา ต้องกินไก่ มากินข้าวแรกน้ำกันเริ่มไม่ต้องเริ่ม เมนูนี้นะ เพื่อน ต้องขอขอบคุณเพื่อน ที่ข้างห้องนะ ที่เอาไก่มาให้ ที่จริง ไก่เนี้ยนะ ซื้อมาหลายวัน แต่ว่าเนื่องจากเพื่อน อยากเลี้ยงเลี้ยงให้มันอ้วนให้มันอะไรก่อนเนาะแล้วก็เพื่อนเขาก็เลยอ่ะ เอามาให้อีกตัวหนึ่ง ส่งมาให้ เพื่อน อยากกินต้มไก่ นะ อ่ะกินให้เพื่อนกินให้ดูหน่อย เอา จัดไปพี่น้องเนาะ แซ่บคือเก่า แซ่บบ่ แซ่บยังวะ ตีนบ่ ตีนคนละตีน อ่า <laughs> คนละตีนเลยพี่น้องไม่ต้องยังยังมากมายเนี่ย ตีนเลยสดๆใหญ่ๆ อ่ะ แซ่บยังวะ
อิ่มแล้ว
ต้มสองชั่วโมงถ้าบ่เปื่อยให้มันหูมันไป ได้มั้ย มาเดี๋ยวผมมา
ไป
เราเริ่มไปอิ่มแล้ว ฝากด้วยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยพี่น้อง ทาง สองผู้ลูกล้านล้านนะครับ เหมือนเดิมนะฮะ โอ้ย แซ่บเหงื่อแตกเลยพี่น้อง เหงื่อแตกเลย อร่อยนะ
อร่อย
อร่อยนะ ต้องอร่อยอยู่แล้ว อืม จะได้บริเหตุ ไม่ได้ทำให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ ดูนะครับเนื่องจาก มัน เวลามันก็ มาจากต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 กปลาก็ ค่ำแล้ว เนาะ ก็จะได้กิน ต้มสองชั่วโมงนะครับพี่น้อง เปื่อยครับนะมัน อืม ทุกอย่างพี่น้อง ตัวใหญ่ ไก่นี่ประมาณสองโลเลยพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ้ย มันยังมากมาย มื้อนี้บ่เน้นเผ็ดพี่น้อง ก็ เอาแล้วแบบ น้ำตาแตกน้ำตาแตกเลย มื้อนี้บ่เน้นเผ็ด ขาหมู ใส่แบบนี้เลย แบบนี้เลยไหม แบบนี้อร่อย นี่พี่น้องนะ ไปเบิ้งก่อนนี่ ขาสะโพกมันเลยพี่น้อง อยู่ที่หาผม อืม มา ลุยเลย โอ้ย แซ่บ อืม นะครับ เหงื่อแตกเลยพี่น้องเอ้ย ถามว่าสอง สองคนเนี่ยกินเมดบ่กินบ่เมดหรอกพี่น้อง เนาะ แต่ว่าอยากกัน มันจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะไม่รู้เลย ไก่เป็นตัวไก่มาอะไรนะพี่น้อง มันเมดดอก กินแบบบ้านนอกลูกทุ่งพี่น้อง ไม่ต้องมีอย่างมากมาย ลูกทุ่งลูกทุ่งดีกว่า แซ่บ ถ้ากันลุยผจญภัยมาก แซ่บ อืม น้องยังบ่หมดเลยบัดนี้ <coughs> จุกแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ อิ่มแล้วเด้อบัดนี้ โอ้ใหญ่เลย <laughs> อยู่เมื่อไหร่ไปหน่อย นะ ถึงหัวให้ได้เบิ้งพี่น้องเอ้ย น้องๆที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ถามว่า <laughs> ไม่หมดหรอกพากันจุกแล้วกันสองคนสามคนนะ นะครับวันนี้ สองพ่อลูกล้านล้านนะครับฝากติดตามด้วยนะฮะ แล้วก็ วันนี้มี น้อง ข้างห้อง เอฟ ซี <laughs> เป็น เอฟ ซี เอฟ ซี นะครับผม มาร่วมจอยด้วยร่วมวงด้วย สำหรับวันนี้สองพ่อลูกล้านล้านนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ